เราจะมาวัด EQ แล้วก็จะมาวัดว่าทุกคนเมากันหรือยังนะคะ ด้วยการขอดูมือทุกคนอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ รอบนี้จะไม่โบกมือแบบง่ายๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะโบกยากขึ้น เดี๋ยวรอดูเลยว่าเพื่อนเราเมาหรือยังนะคะช่วยกันนะ เอา one two three มาจาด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 าดาจาเออจาดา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 ดาจา จาดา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 ดาจาเฮ้ยตัวนี้แน่นว่ะจาดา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 ดาจา ไม่ค่อยแน่ใจ กับท่าทางการกระทำสีหน้าเธอที่แสดงออกบางทีก็คิดว่าใช่แต่บางทีก็ยังไม่ชัวร์ ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่จะรู้แต่ไม่รู้จะชัดแต่ก็มัว maybe ที่แต่มันอยู่ที่ไหน เคยได้ยินมาที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ หน้าเขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจฉันว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ จะอยากจะลองแค่ตาใจก็อย่ามาหลอกฉันเลย ดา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  ดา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  ดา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 ชอบคำตอบคำที่ทุกคำที่ฉันยังอยู่แต่เธอฉันพูดไม่ตอบยิ่งเธอเข้ามาอยู่ใกล้ๆหัวใจฉันเต้นตลอดก็เหมือนว่าเธอ คิดอะไร เคยได้ยินมาที่ใครเขาพูดมา อยากรู้ความจริงต้องจ้องมองที่ตา เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาพูดกันว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจเขาว่าสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ จะอยากจะลองแค่ตาใจก็อย่ามาหลอกฉันเลย เพลงนี้หนูร้องครั้งสุดท้ายในปีนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขอเสียงดังๆให้กับโซโล่สุดหล่อได้ไหมคะ เคลียร์นะ เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ เขาว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ เมื่อสายตาเธอหลอกฉันไม่ได้ จะอยากจะลองแค่คิดตามฉันก็อย่ามาหลอกฉันเลย อย่ามาหลอกฉันเลยเธอ เขาว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ อย่ามาหลอกฉันเลยเธอ จะอยากจะลองแค่คิดตามกันก็อย่ามาหลอกฉันเลยขอเพลงอีกรอบหนึ่งได้ไหมคะ มาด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 า ดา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  ดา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 เฮ้ยเก่งอ่ะ ดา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  ดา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 อีกรอบหนึงนะดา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  ดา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  ขอบคุณค่ะ สุดยอดมากค่ะ ทุกคนยังไม่เมากันเนาะ น่าจะได้อยู่นะคะ ทุกคนวันนี้ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะ Bell Warisara จากค่ายโฮมรันมิวสิกค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนอกร้านด้วยนะคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะพี่ๆนอกร้าน โอเค สุดยอดมาก โอเค วันนี้เบลดีใจมากๆนะคะที่เราจะได้ข้ามปีไปด้วยกันนะ แล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นค่ำคืนที่มีความสุขของทุกคน